เหตุไม่ได้เกิดจากเลือดกรุ๊ปบีแต่ว่าแป้งพับ Lanos เขาใช้ดีจริงๆค่ะ ตามไปดูรีวิวในแอป X คือเยอะมาก แค่นั้นยังไม่พอใน TikTok ก็เยอะรัวสะบัด น้องเขาเป็นแป้งพับผสมรองพื้นนะคะ ที่คนเป็นสิวสามารถใช้ได้ เป็นสูตรที่คิดค้นร่วมกันกับคุณหมอผิวหนัง ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตันใช้ได้ในทุกวันได้แบบสบายใจ แถมยังช่วยคุมมันได้นานถึง 12 ชั่วโมง ตลับนี้นะคะ ผสมรองพื้นมาให้แล้วสามารถปกปิดได้ แต่ยังให้ความบางเบาสบายผิว มีให้เลือกทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ เบอร์ 00 เหมาะสำหรับคนผิวขาวอมชมพูทาแล้วผิว bright ผิวสวยมากๆ แล้วก็เบอร์ 01 เหมาะกับคนผิวขาวเหลือง ทาแล้วออร่าเข้ากับหน้ามากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นเบอร์ 02 เฉดสีนี้เหมาะกับคนผิว 2 สี ทาแล้วพอดีผิวสุดๆ แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์ 03 เฉดสีนี้จะเหมาะกับคนผิวสีเข้ม ผิวสีแทน ผิวสีน้ำผึ้งใครที่ผิวประมาณนี้สามารถใช้ได้เลยค่ะ แน่นอนว่าทุกเฉดสีเนี่ยพี่นิมนต์เจ้าของแบรนด์ Lanos เขาเคาะมาแล้วตั้งใจว่าให้เหมาะกับผิวหนุ่มสาวชาวเอเชียมากๆ ส่วนใครที่เป็นสิวแล้วก็อยากแต่งหน้าตลับนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะคุณหมอเขาใส่สารสกัดที่ช่วยลดและป้องกันการเกิดสิวมาด้วยนั่นก็คือตัว Tea Tree Oil
ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อแป้งพับ 1 ตลับจ่ายในราคาแค่ 290 บาท จากปกติหลังกล่องอยู่ราคาเต็ม 390 บาท
แล้วส่งให้ฟรีเลยค่ะ ใครสั่งซื้อตอนนี้รับส่วนลดแล้วก็ส่งฟรีไปได้เลยค่ะ พร้อมส่งทุกเฉดสีเลยพิกัดที่ตะกร้าแล้วนะคะ